สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาชมมีดด้ามงาฝักงารุ่นนพเก้าครับผม จะสร้างโดยทีมอะไรไม่รู้นะครับเป็นรุ่นที่ระลึกฉลองอายุครบเก้าสิบเก้าปีนะครับเนี่ยเป็นกล่องกำมะหยี่เป็นสาริกานะครับเล่มน้อย เป็นงานที่สวยงามมากนะครับแหมเงิน ไม่รู้ถอดได้เปล่าครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้ครับน้องชายแบ่งมาให้ครับ ถ้าคนสายเล่นมีดเก่าเออถูกใจมากครับงานดีครับเล่มนี้มวลสารเยอะมากเลยนะครับเล่มนี้สวยงามนะครับดูดูแหมนะครับดูดูดีมากครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้โหเล่มขึ้นคอดีจังเลยครับมวลสารเยอะครับเขามีรายละเอียด ที่แน่นอนครับวันนี้ก็มาทำลงให้ดูครับหมายเลขสองสองหนึ่งครับต่อโค้ดให้เรียบร้อย ใบก็สวยไม่ใช่ใบสตางค์นะครับน่าจะรวมมวลสารไปเยอะรุ่นนี้น่าจะมีไมโครชิปด้วยนะเห็นเขาว่านะนี่นี่นี่อ่า วิธีสแกนไมโครชิปอะไรไม่รู้นะครับไม่ได้สนใจครับซื้อมาใช้งานครับผม <laughs> อยากจะลงแช่น้ำนะครับแต่จะลองทำน้ำมนต์ดูสักหน่อย <laughs> ใครจะว่า อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้สนใจอะไรครับความสวยงามไม่รู้ครับเข้ามา หกพัน ตั้งใจ จะเอามาใช้งานครับเพราะว่ามีดหลวงพ่อพัฒน์จะเป็นฉบับหลวงพ่อเดิมครับผมรุ่นนี้มวลสารดีครับนี่คาถาเดียวกับหลวงพ่อเดิมนะครับคาถา เรียกมีด อ่าแต่จริงๆแล้วไม่ได้โฟกัสที่ตัวนี้นะ อ่าอ่าอันนี้ก็หลวงพ่อบอกแล้วถ้าหลวงพ่อเสกก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องท่องก็ได้ครับจริงๆอ่ะ <laughs> แต่จะมีคาถาอาราธนาติดตัวแล้วอันนี้ศิษย์หลวงพ่ออาจจะไม่ค่อยรู้เพราะว่าคาถาอาราธนาติดตัวนี้จะเป็นสายหลวงพ่อเดิมนะครับอาสังวิสุโรปุสะภุพะนะโมพุทธายะอุทธังหักเลจักนามาพะทะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยริจังพระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาบีทาวินาศสันติ นี่จะเป็นคาถา พกติดตัวนะครับอ่าไม่มีในนี้นะครับไม่มีนะครับนี่จะเป็น คาถาฉบับเขาแก้วนะครับเป็นตำราเดียวกับ หลวงพ่อเดิมเป็นตำราตีมีดครับเป็นมาจากหลวงพ่อเทศวัดสัทะเล คาถานี้จะเป็นคาถาของหลวงพ่อเดิมครับแต่ถ้ามีดของหลวงพ่อพัดเป็นตำราเขาแก้วก็จะใช้คาถานี้อาราธนาติดตัวเหมือนกันและอาสังวิสุโรปุสะ อ่าส่วนคาถานี้ก็จะเป็นคาถารวมอาวุธ ทั้งห้าประการไว้ในมีดนะครับเวลาใช้ สวยงามนะครับมาชมกันหน่อยก็วันนี้ก็มีมาแบ่งปัน มีแบ่งปันความรู้นิดหน่อยครับคนมาคนชอบ มีกล่องหรูหราเลยครับบอกตรงครับไม่ได้ซื้อมาโชว์ครับซื้อมาใช้ครับผมเดี๋ยวลงน้ำนะครับเพราะว่ามีไมโครชิปในนี้ไมโครชิปน่าจะพังแน่นอนครับแต่ผมไม่ได้โฟกัสที่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเปิดแบ่งปันใครนะเป็นคนชอบมีดอยู่แล้ว ที่ตัวก็มีเยอะอยู่แล้วครับมีดหลวงพ่อพัดเพราะว่าใช้ได้เหมือนกัน จากที่จากประสบการณ์ที่ไปเล่นมีด รุ่นเก่าๆมาโดนเก๊มาจนอร่อยเลยครับก็เลยเหนื่อย กว่าจะเก่งได้ก็ โอ้โห เจ็บมาเยอะครับ ระบมทมใจ คิดว่าเก่งแล้วก็โดนอยู่นั่นแหละ ก็ไม่ไหวครับ นี่ก็ได้มา หกพัน ครับ เล่มนี้พูดตรงๆแล้วได้มา หกพัน บาท แต่ผมว่าคิดว่าไม่แพง สำหรับคนรักมีดนะ ไม่คิดว่าว่าไงก็ไม่แพง มีโอกาสก็ได้เล่มนี้ สามนิ้วครับ เป็นสาริกา น่าเลี่ยมขึ้นคอมากครับ แต่ไม่เอาครับ จะเอาไว้ใช้ครับ <laughs> อ่า วันนี้ก็มาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้มาเล่าเรื่องมีดนานก็ขอลงมีดหน่อยนะ อ่า เริ่มพูดเก่งขึ้นบ่อยขึ้น เริ่มทำคลิปบ่อยขึ้น อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ เดี๋ยวมีพระมาให้ดูเรื่อยๆ วันนี้ก็ไปรับพระมาหลายรุ่นมากเลย เหนื่อยมากเลย ก็อยากจะพักครับ ตอนนี้ก็มีพระเก็บเยอะแล้วครับ ตอนนี้ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มาแบ่งปันความรู้ครับผม มาสวัสดีครับ